นวัตกรรมสื่อออนไลน์จุดประกายการเรียนรู้ไร้ขีดจำกัดสื่อการจัดการเรียนรู้แห่งความสุขกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 วิชาภาษาไทยกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยเรื่องรอบรู้นิราศภูเขาทองชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จัดทำโดยนางสาวทวีทรัพย์ วิลาวัน
มาตรฐานความรู้และตัวชี้วัดมาตรฐานท1.1 ใช้กระบวนการอ่านสร้างความรู้และความคิดเพื่อนำไปใช้ตัดสินใจแก้ปัญหาในการดำเนินชีวิต และมีนิสัยรักการอ่าน มาตรฐานท5.1 เข้าใจและแสดงความคิดเห็นวิจารณ์วรรณคดี และวรรณกรรมไทยอย่างเห็นคุณค่า และนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง วัตถุประสงค์ 1 อ่านออกเสียงบทร้อยกรองประเภทกลอนนิราศได้ถูกต้องตามหลักการอ่านคำประพันธ์ไพเราะชวนฟัง 2. เขียนใจความสำคัญของเนื้อหาที่อ่านได้อย่างถูกต้องครบถ้วน 3. สรุปเนื้อหานิราศภูเขาทองได้อย่างถูกต้องครอบคลุม 4. อธิบายความหมายของคำสำนวนโวหารคำเปรียบเทียบตามบริบทได้อย่างสมเหตุสมผล 5. วิเคราะห์นิราศภูเขาทองด้านผู้แต่งที่มาจุดประสงค์การแต่งและลักษณะคำประพันธ์ได้ในภาษาของตนเอง
ที่มาและความสำคัญ นิราศภูเขาทอง เป็นวรรณคดีที่แต่งโดยสุนทรภู่กวีเอกในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นโดยแต่งขึ้นเมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2371 ซึ่งเป็นช่วงที่สุนทรภู่เดินทางจากกรุงเทพไปยังวัดภูเขาทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองในช่วงออกพรรษา การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางทางเรือและระหว่างทางสุนทรภู่ได้บรรยายถึงสถานที่ต่างๆที่ผ่านไปอย่างละเอียดพร้อมแสดงอารมณ์ความรู้สึกของตนที่มีต่อเหตุการณ์และบุคคลที่ตนเคยผูกพัน
ลักษณะคำประพันธ์นิราศภูเขาทองมีลักษณะเป็นกลอนนิราศโดยทั่วไปกลอนนิราศมีลักษณะเหมือนกลอนแปดแต่มักเริ่มบทแรกด้วยวรรครับไม่เริ่มด้วยวรรคสดับจึงเหลือเพียง3วรรคแล้วจบท้ายด้วยคำว่าเอ่ยโดยไม่มีการจำกัดความยาว เนื้อเรื่องย่อสุนทรภู่ออกเดินทางทางเรือพร้อมกับพัดบุตรชายที่เกิดจากนางจันภรรยาคนแรกของสุนทรภู่ในเดือน 11 ช่วงออกพรรษาและรับกฐินแล้วจากวัดราชบูรณะล่องเรือผ่านฐานที่ต่างๆได้แก่พระบัวมหาราชวังวัดประโคนแกโรงเล่าบางจากบางพลูบางพลัดบางโพบ้านยวนวัดเขมาภิรตารามตลาดแก้วตลาดขวัญแขวงเมืองนนทบุรีบางธรณีย่านเกร็ดบ้านมอนบางพูดบ้านใหม่บางเดือบางหลวงเชิงรากสามโคกบ้านงิ้วเกาะราชครามวัดหนาพระเมรุจนถึงสถานที่ปลายทางคือพระเจดีย์ภูเขาทอง จังหวัดนครศรีอยุธยา หลังจากนั้นจึงเดินทางกลับกรุงเทพและขึ้นบกที่ท่าน้ำวัดอรุณราชวราม แผนที่การเดินทางนิราศภูเขาทอง ตัวอย่างบทประพันธ์สำคัญ ถึงโรงเหล้าเตากลั่นควันขโมง มีคันโพงผูกสายไว้ปลายเสา โอ้บาปกรรมน้ำนรกเจียวอกเรา ให้มัวเมาเหมือนหนึ่งบ้าเป็นหน้าอาย ทำบุญบวชกรวดน้ำขอสำเร็จสรรเพชยโพธิญาณประมาณหมาย ถึงสุราพารอดไม่วอดวายไม่ใกล้กลกรายแกล้งเมินก็เกินไป ไม่เมาเหล้าแล้วแต่เรายังเมารักสุดจะหักห้ามจิตคิดไฉนถึงเมาเหล้าเช้าสายก็หายไป แต่เมาใจนี้ประจำทุกค่ำคืน คุณค่าด้านเนื้อหา 1. ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการพูด ถึงบางพูดพูดดีเป็นศีรษะ มีคนรักรสถ้อยอร่อยจิต แม้นพูดชั่วตัวตายทลายมิตรจะชอบผิดในมนุษย์เพราะพูดจา ให้ข้อคิดเกี่ยวกับสัจธรรมของชีวิต ทั้งองค์ฐานรานร้าวถึงเก้าแฉกเพเยอแยกยอดสุดก็หลุดหัก โอเจดีที่สร้างยังร้างรักเสียดายนักนึกหน้าน้ำตากระเด็น กระนี้หรือชื่อเสียงเกียรติยศจะมิหมดล่วงหน้าทันตาเห็น เป็นผู้ดีมีมากแล้วยากเย็น คิดก็เป็นอนิจจังเสียทั้งนั้น คุณค่าด้านวรรณศิลป์ 1. มีสัมผัสนอกในคือคำสุดท้ายในวรรคสดับและวรรคครองส่งสัมผัสกับคำที่ในวรรครับและวรรคส่งเสมอส่วนสัมผัสในจะมีปรากฏภายในวรรคทุกวรรคทั้งสัมผัสและสัมผัสอักษรทำให้กลอนมีความไพเราะยิ่งขึ้น เช่น ดูน้ำวิ่งกลิ้งเชี่ยวเป็นเกลียวกรอบ กลับกระชอกฉาดฉัดฉวัดเฉวียน บ้างพลุ่งพลุ่งวุ้งวนเหมือนกงเกวียนดูเปลี่ยนเปลี่ยนคว้างคว้างเป็นหว่างวน สัมผัสในวรรคเช่นวิ่ง กลิ้ง เชี่ยว เกลียว ชอก ฉาด ฉัด ฉวัด เฉวียน 2. ใช้ถ้อยคำกระทบใจผู้อ่านทำให้ผู้อ่านอารมณ์สะเทือนใจร่วมไปกับกวี เช่น ถึงหน้าวังดังหนึ่งใจจะขาดคิดถึงบาทบพิตรอดิศร โอ้ผ่านเกล้าเจ้าประคุณของสุนทร แต่ปางก่อนเคยเฝ้าทุกเช้าเย็น กล่าวถึงชีวประวัติของสุนทรภู่ที่เคยเฝ้าใกล้ชิดพระยุคลบาทรัชกาลที่สอง เมื่อสิ้นพระองค์สุนทรภู่อยู่ในภาวะตกยาก ซึ่งผู้อ่านรู้สึกสะเทือนอารมณ์เป็นยิ่งนัก 3. การเล่นคามเล่นความ เป็นกลวิธีใช้คำพ้องรูปพ้องเสียงพ้องความหมายการซ้ำคำซ้ำความทำให้ได้ความหมายที่ลึกซึ้งกระทบใจ เช่น ถึงบางพลัดพี่พลัดมาขัดเคือง ทั้งพลัดเมืองพลัดสมรมาร้อนรน 4. การกล่าวเชิงเปรียบเทียบ อุปมาอุปไมยไม่กล่าวตรงไปตรงมาเป็นความสามารถในการถ่ายทอดอารมณ์ และความรู้สึกของกวีเช่นการเปรียบเทียบดอกบัวกับดาวที่พร่างพราว กระจับจอกดอกบัวบานผกา ดาษดาดูขาวดังดาวพราย 5. การใช้โวหารอธิพจน์คือกล่าวเกินจริงเพื่อเน้นอารมณ์และความรู้สึกเช่นสุนทรภู่กล่าวตอนมาถึงตลาดขวัญว่า โป้สุธาหนาแน่นเป็นแผ่นพื้น ถึง 42,000 ทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ไร้กายเราก็เท่านี้ไม่มีที่พสุธาจะอาศัย 6. การใช้โวหารเลียนเสียงธรรมชาติทำให้ผู้อ่านนึกเห็นภาพ และทำให้เกิดเสียงที่ไพเราะเช่นตอนเรือไปถึงราชครามในตอนเย็นและค่ำว่า ไม่เห็นคลองต้องค้างอยู่กลางทุ่งพอหยุดยุงฉู่ชุมมารุมกัด เป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มกายเหมือนสายซัด ต้องนั่งปัดแปะไปไม่ได้นอน แต่คือเสียงตบยุง คุณค่าด้านสังคม 1. สะท้อนคติชาวบ้านการเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพระธาตุคนที่มีบุญวาสนาเท่านั้นที่จะได้ครอบครองพระธาตุ เช่น พอกราบพระประดอกประทุมชาติ พบพระธาตุสถิตในเกสร สมทวินยินดีชุลีกรประคองช้อนเชิญองค์ลงนาวา กับหนูพัดนมัสการสามเร็จแล้วใส่ขวดแก้ววางไว้ใกล้เกศา มานอนกรุงรุ่งขึ้นจะบูชาไปปตาตันอกยิ่งตกใจ 2. ตำนานสถานที่ที่มาของชื่อสถานที่ต่างๆ เช่น ถึงสามโคกโศกทวินถึงปิ่นเกล้าพระพุทธเจ้าบำรุงซึ่งกรุงศรีประธานนามสามโคกเป็นเมืองตรีชื่อปทุมธานีเพราะมีบัว คำศัพท์ท้ายบท ตัวอย่างคำศัพท์ นิราศประเภทวรรณคดี งานเขียนประเภทหนึ่งที่กวีแต่งขึ้นเมื่อต้องจากถิ่นที่อยู่หรือคนรักแสดงความรู้สึกอาลัยอาวรณ์ ตัวอย่าง สุนทรภู่แต่งนิราศหลายเรื่องเช่นนิราศภูเขาทองนิราศเมืองแกลง อาลัย ความรู้สึก ความรู้สึกห่วงใยและเสียดายเมื่อต้องจากกัน ตัวอย่าง จำจากด้วยอาลัยในน้ำใจไม่เห็นใครเหมือนแม่แต่เท่านี้ อาวรณ์ ความรู้สึก ความรู้สึกเสียดายห่วงใยหรือคิดถึงเมื่อต้องจากกัน ตัวอย่าง จากนางอาวรณ์ร้อนใจหายด้วยสายสวัสดคลาดแคล้วแล้วสูญเอย กิจกรรมเกมแบบทดสอบผ่านระบบ Canva